นี่ นี่นะครับถ่านนะครับ มา ถ่านทั้งนั้นถ่านที่ได้นะครับ เป็นถ่านหมด นี่นะครับก็เต็มเตานะครับอันนี้คือถ่าน ที่เผานะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวลูกยางกันดีกว่านะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยตรงนี้มันขาด เดี๋ยวผมหาไม้งัดงัดออกนะครับ อันนี้ก็ผมก็ตั้งใจที่ว่าจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนออกเลยนะครับ คือมันขาดบางทีเหมือนมัน เจอความร้อนนะครับ ทำให้ลูกยางมันก็เปื่อย ขาดหมด เพราะว่ามันก็ใช้ไม่ไม่ค่อยทนนะครับ นี่นะครับเอาลูกยางนะครับผมเอาลูกยางออกหมดแล้วนะครับอันนี้ก็จะมาใช้นะครับนี่ ที่ผมทำนะครับผมก็จะ ใช้หมุนหมุนหมุนนะครับ หมุนอย่างนี้นะครับ หรือถ้าไม่หมุนก็ได้นะครับไม่หมุนก็ยัดลงไปเลยนะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ นี่นะครับก็วนไปเลยนะครับ นะครับผมก็ ยัดมาสักสองรอบนะครับนี่ หมุนพันหมุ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 นมาเลยครับสองรอบ ก็มาลงที่นี่เลยนะครับ กระดาษทิชชู่เนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อม้วนแพงก็ได้นะครับเราเอามายัดนี่นะครับซื้อเป็นพวก ยี่สิบบาทนะครับอันนี้ผมก็ใช้ซื้อมาแพ็คละยี่สิบบาทนะครับ มาไว้ยัดโดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าถามว่ามันยัดบ่อยไหมมันก็ไม่ได้ยัดบ่อยนะครับก็คือยัดทีหนึ่งเนี่ยก็ใช้ได้โอ้โหจุดทีได้หลายเตาเลยนะครับ ครับนี่เลยใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะครับแค่นี้นะครับจบเลยนะครับ ทำประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นตัวฝาตัวนี้นะครับอันนี้คือเนี่ยผมใช้จนดำเลยนะครับ ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องมีประมาณนี้นะครับผมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ